ครับผมพี่น้อง พักยกครับผม พระเอกเข้าหาฟืนมาที่ครับยากเลยครับมือนี้พระเอก สารวัตรบ่มาครับผม <laughs> ธรรมดาสารวัตรมาที่ป่านนี้ได้กินเลยครับคืนมาได้กินเลยครับ เออมือนี้สารวัตรบ่มาต้องยากพระเอกครับ
เสียใจที่นำหลายๆเลย
<laughs> เอา พระเอกจัดเองมือนี้ พระเอ่อมือนี้พระเอกจัดเองครับ เดี๋ยวจะปลาเมื่อกี้ครับผม ลุกแล้วลุกแล้วครับผม เผาคือเก่าแล้วครับง่ายๆครับ อือคำแม่นได้นัดกันดีๆเพราะว่าไงครับผมนี่ที่แรกว่าสิบ่มาเนาะ บ่ได้เตรียมหยังที่ละครับ ธรรมดานี่คันนัดกันดีๆนี่ผมเอาหม้อหยังเครื่องมาต้มครับ พระเอกก็มาแล้วครับ
เราจะหาไปตายไป ตีไปตีไป
กี่หรือสิเผา ง่ายๆเลยครับผม <laughs> เผาหรือกี กีหรือเผาอันเดียวกันครับ ถิ่มจะไฟคือกันครับผม ใหม่ทั้งนอกกันทางในสุกครับผมนั่นคือกีครับ เออ โอ้ยไฟครับ อื้อบ่สุกมันหูไป สารวัตรเพิ่นบ่ใส่ฟืนหลายไปนี่หรอกเพิ่นเผา แป๊บเดียวครับ แซ่บคือเก่า อืม โอ้ยไฟครับ นี่มันล่มครับผม ธรรมดาสารวัตรเพิ่นไม่ได้ดังกองแง่ไปนี่หรอกครับ เออ เอามันโยนปากเข้าไปรถนะ บ่ เอารอให้เป็นทานกันก่อนเพิ่นเพิ่นว่าเอาปลามาอีกแล้วครับผม พระเอกผมนี่โอ้ย กางเกงไหมถอดออกซะไป สั่งวะ ย่างผ่านกล้องเฮ็ดเป็นเตเละเตเละลงเว้ย เอาติดตามครับผมพี่น้องช่วงเฮ็ดกินข้าวครับผม เออโอ้ยไฟนี่ไอ้จีว่าตะกี้ป่าครับจีคนก็สุก <laughs> ไฟก็ดอกกระเดียครับผม หูไฟยิงมา โอ้พีดบอก <laughs> หอยแตกครับผม เอาติดตามครับ ช่วงเฮ็ดกับเขาครับผม กินง่ายๆเลยครับ จัดไปครับเป็นทานแล้วพี่น้องเป็นทานแล้วจัดเข้าไป คุกกี้ก็ถอยๆกล้าๆครับมันห่อนแห้ง <laughs> ดังกองไงแล้วมันห่อนแห้งที่ล่ะ <laughs> มองนี่ย่ามขึ้นหอดสารวัตรก็ขึ้นหอดย่ามนี่แหละครับย่ามกินเขาครับผม เพื่อนที่จัดการเลยครับ ถ้ามันขึ้นมาจะได้กินแล้วครับกันทีมงานขึ้นมา เพื่อนที่ขึ้นมาเห็ดก่อนเลยครับสารวัตร บ่ให้ขาดพกพกของอหย่างบกพร่องครับผม จี้เข้าไปจี้เข้าไป
เอ๊ะง่วงน้ำออกใหม่ไป
นี่เด็กกำลังกินอยู่ สุกแล้วบ่กี้
อืม
แซ่บคือยังอันอัน <laughs> แซ่บคือยังอันสารวัตรบ่กี้บ่ล่ะ ห่วยกังกาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผู้กี้มันดึกถิ่มเด้อ
สารวัตรจีแซ่บกว่านี้
โอ้ย คืออีนอนยิ้มอยู่บ้านหมู่เนาะมีคนเว้าเพื่อเว้าถึงอีเนาะว่าซั่นเนาะ ไปยังอยู่บ่เพิ่นไปยังอยู่บ่สารวัตร
จมว่าเมื่อยแล้วสั่น
อืมไงพันเด้
แต่เศร้าว่าโอ้ยเมื่อยสั่น
พี่น้องครับผม แก้วครับ ไปใส่มาใส่ทงให้ทงหน้าไป ตัดอ้อยแต่ยัง ขาดบ่ได้คือแก้วครับผม นี่ ตัวนี้น้อยเอามากีครับผมเมียสั่งไว้ ตัวใหญ่ๆครับไปให้เมียครับ ทีมงานผู้ใหญ่เลี่ยม บ่ได้มันข้อขาดครับโดยเฉพาะพระเอกครับผม <laughs> กินข้าวใหญ่แต่พระเอกมันนี่หิวข้าวบ่ ห่อยังมาพระเอกเนื้อไก่
ไก่ทอด
โอ้ยมีนาละบ่บ่กล้าขี่ตัวใหญ่ครับผม ห่อไก่ทอดผุนมา
เมื่อนั้นเนี่ยหอกลางมวยจ้ะ
บ่
แข็งแข็ง
<laughs> บ่มีแก้วยำบ้านี่ <laughs> พี่น้อง บ่แม่นบ่ได้ปลาไปบ่
ได้หลายอยู่มื้อนั้น
ได้หลายอยู่ห่วยคือเฮ็ดจังซั่นเนาะเมียเนาะ โอ้บ่บ่ถึงหู สงสัยบ่บ่ถึงหูเนาะห่อกากหมูให้กินเมื่อไหร่ที่ล่ะครับผมโอ้ยเฮ็ดแต่เหลือตัวเล่าเนาะ คือกายเฮ็ดกับพระเอกผมว่า ห่อกากหมูให้แขวบ่มีห่อกากหมูให้ก็ห่วย
แข่งกันบ่
หอยก็มีครับผม ปลาก็มีแก้วก็มี ทอดไก่พระเอก แซ่บๆครับผมช่วงนี้ช่วงกินข้าว
เดี๋ยวเขาว่านั่งจุ่มกันไร
<laughs> งานเขาอีก โอ้ยอยู่ตรงไหนตรงหน้าครับผม เออ บ้านนอกเขาหากินอยู่ข้างไงตรงหน้าตื่นมาสองมาบ่ได้ว่าสิไปห่างไปยังได้นี่
ป่าน้ำไม้ที่ปากผมมี
<laughs> ตื่นขึ้นมานี่ชวนกันบ่ได้ว่าจะชวนไปห่างไปยังนะครับ ชวนมาตรงให้ตรงหน้าครับผม ห่วยเอ็งสัน บ่ไปมองมอง มองในห้างในหยังบ่ไปครับ ของกินห้างบ่กินครับพระเอกผม
ตัวใหญ่บ่กินหรอกกินตัวน้อย
<laughs> เมียสั่งมา
ตัวใหญ่ไว้ไปขายครับนอนในตู้เย็น
อ๋อ เออเอา
ห้องแอร์
เออจัดไป ต้องเฮ็ดตาม
พอ
ต้องเฮ็ดตามคำสั่งตัว ครับว่าฉันก็หอบอันนี้ยังก็ กากหมูแข็งๆให้อีกเด้อสิบอกให้
ห่อกากหมูให้
<laughs>
เราเบิ่งที่เราเมียเขาเขา
เมียเขาที่กับกากหมู อืม
เจ้าดอกดีไป กวางกวางสุด
กวางเขามาบ้าน
วัน วันสองเขาเอาตัวนี้แล้วนี่ โอ้ยพอใบปลาเลือกกันกลัวเกิน มันบ่หก
มันบอกหกน้ำ
มันจะเขากว้าง มันจะฟ้องไปนั่งเฝ้าสุดหวยยัง
บ่ว่ากวาง
มันที่ตีเขา
ก็สิบอลแท้โตติ
โอ้ยเว้ย
จะเบรกนะ
พักผ่อนครับผม
ไปนั่งตรงวงสุดหวยยังว่ากว้าง
เว้านัวหัวมวนกันครับ
รอกินมันเขาบอกพูดเลย
ต้อง เอากำลังครับผมต้องปลุก
บ่อยากพูดดีแล้ว
จากสิบ่เมื่อยครับผมเว้ามวนกันไปจังซี่แหละครับกินข้าวไปน้ำครับผม เดี๋ยวอยู่ลงยกสองครับพี่น้อง
ท่านได้ยักโดนะ
เนี่ยไปเว้าให้เพิ่นพระเอกเพิ่นเคลียร์เพิ่นออกเลยนี่โอ้ยเห็นมากินข้าวอิ่มบ่เนาะพ่อใหญ่บัดนี้เนาะ ไม่แย่เพิ่นดิเดี๋ยวนี่โอ้ยพระเอกสร้างแย่เพิ่นเด้อ เว้าหยอกไปหยอกมาออกไปอย่าเครียดเด้ออย่าเครียดเด้อกลับมากินเด้อครับว่าอิ่มมัน ห่วย
บ่อยากญาติพูดเจ้า
<laughs>
เขาสิบคนเขาสำดี ว่ามันนั่งอยู่แค่พี่จุดพุดจุดพุด
เพิ่นเว้าม่วนกันซื่อดอกครับผม
แสดงว่าผิดว่าไม่เลยว่าผิด
หยอกกันเล่นครับ ช่วงพักครับผมเอา เอาพลัง
หมดแล้ว ผมบอกเพื่อจะหมดแล้ว
เอากำลังครับผม
โอเคนะเราคิดว่าไม่
อืม กินข้าวกับแก้วแซ่บแท้มีกำลังแท้ครับผม
แค่น้ำเจียวแล้วจะหยอด น้ำเมื่อยบอกหอยเงาะ
หันมาทางพระเอกครับ คือกินข้ามหน่อยนะพระเอกที่มีแห้งน้ำมือบ่ล่ะ
นู่นมันหลายว่ะ
เบาเบิดหลายแล้วโอ้สิเบิดกล้องเลยเว้ย พอเขาก็เป็นเอียงกว่าไก่ครับ
เราใกล้
ป่าตัวใหญ่เก็บไว้ให้เมียครับผมกระสันจิตเจอคือว่านั่นแหละครับกากหมูแข็งๆครับผม พระเอกนั่ง <laughs> กินข้าวกับแก้วเลยแหละครับผม เจอกากหมูเอาให้ เฮ้ยแซ่บๆครับแซ่บๆพี่น้อง
วานนะวางไหนไม่ตดใส่กองให้แล้ววะ
ว้าย อันไม่ได้ปลาไปนั่นเมียวางจันนะ
ว่าแล้ว
โอ้ยพี่น้องครับผม
ก็ไปตดใส่ของให้
เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่เลยนี่ซื้อดอกเว้ย ย่ำบ่ได้ไปว่า แสดงว่าของขังมันน้ำเหล้านั่น ขันขันเหล้าเอาใส่ของให้ฝาของให้นี่ถือได้ปลาบ่มือนั่นพี่น้อง นั่นคือไอ้เคล็ดลับของ พระเอกเขานะครับที่เพิ่นได้จับปลาตัวใหญ่ซุมือซุมือนะครับผมเมียเพิ่นเอาของดีใส่ปากของให้ยามมื้อเช้าก่อนออกมาครับ
เลยบ่เสียก็ลองเฮ็ดเบิ่งว่า
<laughs> ว่าไป
อย่าเลยบ่เสีย
เจ้าพ่อได้จับจุมือเนาะตัวใหญ่เนาะ จะ
ว่าโหแม่นสิตัวนี้
มือว่านบ่ได้จับแสดงว่าบ่บ่ได้จับป่าแสดงว่าเพิ่นบ่ได้เอาใจให้ ห่วย โมเมนแนวแล้วว่าซั่นโอ้วันพระเพิ่นไปวัดเพิ่นเลยบ่ได้ใส่เฮ็ดใจไว้ให้
มันไปว่าจะเศร้าวัน
<laughs> แม่นคัก
นี่จะแบกนี่เหรอเนาะ
มาถึงนึงแล้วต่อ
มากกันนะ
กินข้าวทุ่งนาจังซี่แล้วมันแซ่บครับผมพี่น้อง กินอยู่ในบ้านบ่แซ่บหรอกครับ กินเห็นหน้าลูกหน้าเมียพระเอกผมว่า
เอาพี่นี่
อย่างนั่งคนเดียวเลยเป็นลมกินยาเพิ่มกำลัง
นี่ไล่
กันให้ดี
ไล่มันไปอีกแล้ว
ว่าให้หยังเนี่ย
โอ้ย
เกิดไม่ยัง
เอาเอาเอาพี่น้องอิ่มแล้วครับผมจัดไป เก็บไว้ ไว้ต้องห่อก็ไม่อีกมือแก้วนี่ให้ ลูกเมียยากน้ำคักไหล
กินหลายมันสิหนาว
เออกากหมอกกากหมูเหมือนคันเลี้ยเก็บไว้
กินแล้ว กินไอ้คาราบาวแล้วหามไปเหนื่อยยกเลยเด้อนั่นโคตรแม่
อย่าไปเอาของเขา
นี่ครับผมเรียบร้อยครับผมพี่น้อง
เออ ของเขาออกก็ได้เลย
ช่วงกินข้าวห่อแซ่บๆร่วมกันครับผม นี่ เอา
ไอ้คูไหน
คอย พี่น้องเรียบร้อยครับ
ลุงเดียวนั่นหรอวะปลา
เขาเลย
เรียบร้อย เอาบานมีกำลังบังชาแล้วพระเอกเขาจิหมานบ่ครับผมมือปืนจิเป็นพระเอกแทน แต่ว่ามือเศร้านี่เพิ่นเป็นพระเอกแล้วครับผม ตอน ยกที่แรกนี่เพิ่นเป็นพระเอกครับแต่เบิ่งยกสองเพิ่นจะได้เป็นโจรกลับบ้านบ่
ตอนบ่ายยกกับไปเลี้ยง
บ่ เอาพี่น้องครับผมเรียบร้อยครับ เก็บ ติดตามยกสองครับผม อย่างน้อยลงไปยกสองถ้าเบิ่งว่าผู้ใดหมานบ่หมานครับพระเอกจะได้เป็นโจรหรือจะ เป็นพระเอกต่อครับผมติดตามครับ ผมห้อง
การกระตั้งการไหลเป็นลังแถวห้ารถ